วันนี้ครับก็มาตกปลาที่บ่อกระพงกันวันนี้พาคุณยะมาคุณยะเป็นผู้โชคดีที่ได้รางวัลที่1นะครับที่งาน TFE ก็จับฉลากได้รางวัลที่1มาวันนี้จะมาตกปลากับผมแล้วก็ทีมงาน Geecrack จากญี่ปุ่นนี่ก็ได้มา ลองคันหลายอย่างนะครับนี่ก็มาหลายแบบ DD Galaxy Double Dutch แล้วก็ทีมงาน Geecrack พอมีอะไรนำเสนอนะครับเทคนิคต่างๆในการตกปลากระพงวันนี้เดี๋ยววันนี้เราไปกันเลยโอเคนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปเลย นะครับวันนี้ก็อยู่กับโปร Geecrack หนึ่งคนนะครับเป็นโปร big bait โกซังทากุไม่มาโกซังแทนโกจังโอเค โกไม่ได้ใส่โกไม่ได้ใส่ โกจัง ก็เป็นโปร tester อีกคนหนึ่งนะครับ เน้นคันใหญ่ๆเหยื่อใหญ่ๆเล็กๆไม่ชอบ ก็เดี๋ยว โกจังจะแนะนำเทคนิคการตก big bait การตีที่ถูกต้องแล้วก็การตีที่ไม่ถูกต้องการเล่นเหยื่อนะครับแล้วก็จะมาสอน คุณยะนะครับ ก็ได้ประสบการณ์โดยตรงจาก tester ของ Geecrack โอเค โดโซ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ビッグベイトのまずキャスティング
Casting you teach him
から
teach him
Teach him.
Not teach him.
Teacher.
Teach him.
Teach him.
Not him. Teach him.
Teach him.
โอเค
任せて。
โอเคสอนคนนู้น
ダメなキャスト。
การตีอย่างนี้นี่ overhead เวียงเวียงอย่างนี้ back ไม่ได้เห็นไหมอย่างเงี้ยเห็นไหมมัน over action bad casting โอเค โคซัง bad casting again bad casting การตีที่ไม่ถูกต้องนะครับการตีที่ไม่ถูกต้อง bad casting
Bad casting. Bad casting.
ตีไม่ถูกต้องสำหรับ big bait การเหวี่ยงอย่างนี้ไม่ดีนะครับเหยื่อใหญ่ไม่ดีโอเค good casting
Casting.
นะเหวี่ยงอย่างนี้ไม่ดีใช่ไหมไม่เหมือนปลั๊กนะ good casting นะทิ้งไว้ข้างหลัง แล้วก็ ส่งไปแต่มันยึบยับยึบยับไม่ได้
一旦止める。ストップ。一旦ストップ。 Back. Take back. Take back. Stop.
Take back, take back, back, stop, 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 stop.
เอาไว้ข้างหลังนะครับ รอน้ำหนักนิ่งก่อนแล้วค่อยเหวี่ยงไปทีเดียว ยึกยักยึกยัก <laughs> ไม่ดี โอเคไหม นะครับ45 45 45 45
振ったら、Take back.
โอเคน้องยะเลยเชิญครับเชิญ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 
No, stop, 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 stop.
no
Yes.
นะไม่ต้องคิดอะไรมากเหมือนตีลำ เหมือนตีลำเลย ทิ้งไปข้างหลังนิ่งๆนะครับ นิ่งๆแล้วก็ ใช้ action กันเหวี่ยงไปแต่สะบัดไม่ดี เหยื่อมันใหญ่ เคโกสั่ง โอเคเดี๋ยวโอเคนะครับ แต่แนะนำนิดนึง ให้ smooth กว่านี้ยัง
Finger.
ตรงไกลปืนน่ะน้องยาเอามือไว้ไอ้นิ้วไว้2นิ้วนะครับแต่พลิกดูหน่อย2นิ้วโอเค
Okay.
นั่นแหละครับไว้2นิ้ว
Reeling cast.
เวลาเหวี่ยง2นิ้วเวลาจับเหยื่อนะครับเวลาสาวเข้ามาให้ใช้3นิ้วหน้าไกลปืน นิ่งก่อนนิ่งก่อน วันนี้ลมแรงนิดนึง อย่าบิดข้อเกินไปอย่าไปบิดข้อ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอเค วันแอด ตอนนี้โคจังครับกำลังสอนเทคนิคการตีที่ถูกต้องนะครับคือ ระยะเขาบิดข้อมือไปนิดนึงเวลาตี big bait นี่ก็คือการนะครับการตี นิ่งๆดูข้อมือครับสังเกตที่ข้อมือ เห็นไหมครับไม่ได้บิดข้อมือเลย เหวี่ยงไปธรรมดานะครับเหวี่ยงไปธรรมดาเพราะเหยื่อมันมีน้ำหนักมากบิดข้อมือมากไม่ดี การส่งเหยื่อได้ smooth ขึ้นไกลขึ้น ลองดูลองยะตีที ดูนะดูข้อมือเขาดีๆนะ มานิ่งหนึ่งจังหวะดูข้อมือเขาไม่บิดเห็นไหมเขาส่งไปเลยทั้งแขนแต่แบบส่งแล้วคันมันดีดอะคือแบบเราใส่ไปเลยนะแต่ยะเวลายะตีบางทียะไปเงี้ยระยะบิดหรือเวลาตีระยะไปเงี้ยหนึ่งมันแบบไปดีไม่ไปดีอะ ไป smooth smooth เลยไป smooth ลองอีกที นิ่ง ใส่ไปเลยทั้งแขน ดีขึ้นไปใส่ไปเลยครับดีครับสวยสวยมากฮะไปขึ้นตรงขึ้น เห็นไหมกดเนี่ยอย่างนี้แหละตี big bait โอเคครับเดี๋ยวขอเวลา practice เดี๋ยวเราไปตกปลากันจริงๆนี่ก็ตกจริงๆอยู่แหละแต่ ตีการตีที่ถูกต้องแล้วเดี๋ยวไป เคาะ big bait ตกปลาใหญ่กัน วันนี้ก็เสร็จ Mohican ครับทัวร์แรกวันนี้ก็เป็นเหยื่อผิวน้ำ นะครับ ของ Geecrack Mohican แต่ว่าวันนี้ condition ยากมากเลยคือลมมันแรงมากแล้วเป็นลมหนาววันแรกครับลมแรงจริงๆปลาไม่ค่อยจะกินเท่าไหร่วันนี้จริงๆก็ มาทีม Geecrack มาทำเหยื่อ big bait กัน แต่ตามสภาพครับไม่ใช่ มันจะกินง่ายไปหมดทุกครั้ง ก็เลยต้องมาไล่เหยื่อมาเป็นเหยื่อผิวน้ำตัวบางๆนะครับของ Geecrack Mohican แต่เดี๋ยวว่า big bait ต้องกินแต่ไงก็ต้องกิน ครับรอให้ลมมันนิ่งสักพักหนึ่งปลายังตื่นลมอยู่ที่ก็ไซส์สวย โอ้มัน5 โลได้ นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปไล่เหยื่อกันต่อดีกว่าตัวนี้
気持ちわかる。
นะ
気持ちわかるわかる。
มากัน
ที่ได้เลือกเหยื่อเมื่อกี้ก็คือ มันเลือกไม่ถูกครับเพราะว่าแต่ละตัวก็น่าใช้ ดูสีสันสวยงามครับตามสไตล์ของ Geecrack ที่เขาสีสันเขาจะสดใสอยู่แล้ว แล้วก็ มันตื่นเต้นครับเลยไม่กล้าจับเยอะกลัวทำของเขาขาดด้วย ครับ
หลุดแล้วครับ หลุด ยะเวลา ยะวัดอะ วัดแน่นๆทีเดียวพอนะครับแล้วก็ ไม่ต้องปั๊มมากเวลาอัดอะเมื่อกี้เห็นอะอัดไปด้านนี้มากนะมันให้ตัวไม่ดีใช่ไม่ได้ใช้คันมันฝืนคันไปนิดนึง เวลาตี big bait อะ ไม่ต้องตี overhead ระวังสายข้างหลังอะตีใช้คันตีออกข้างประมาณ45ขึ้นไปอะพอ big bait อะเวลามันตีข้ามหัวมันไม่ใช่เหยื่อเล็กอะมันตีไม่ดีมันดีไม่ดีแล้วต้องตีใหม่นะแต่ออกประมาณสี่เงี้ยประมาณนี้แค่นี้45จับคันเนี้ย ใช้การทอยมันจะดีกว่าเพราะ big bait มันใหญ่นะแต่คันเนี่ย12 30เหมาะแล้ว ทิ้งแป๊บหนึ่งเพราะมันเป็น slow sink ใช่ป่ะ slow sink ทิ้งแป๊บหนึ่งได้จังหวะวันนี้ลมแรงอ่ะปลาไม่ขึ้นผิวน้ำอ่ะเนี่ยค่อยๆเดินมาค่อยๆเดินมา มันปลาไม่ active มากเดินเป็นจังหวะเดินเดินเดินหยุด ให้มัน slow sink อีกทีเพราะเวลาเหยื่อตัวนี้มัน slow ใช่ป่ะ ถ้าเราหมุนขึ้นมาอย่างเงี้ยมันจะขึ้นมาตามสายมันจะขึ้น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 มา แล้วพอเราหยุดเงี้ยหยุดแค่2วิอ่ะเหยื่อมัน slow อย่างเงี้ยแล้วมันเป็นปลาบ้างอ่ะ gilling อ่ะมันสายลงไอ้จังหวะสายลงในกิน เวลาปลากินอ่ะยื่นคันไปข้างหน้านิดนึงเงี้ยยื่นคันหน้าข้างหน้านิดนึงอ่ะอย่างเงี้ยอ่ะสาวมาสาวมาแล้วมันจะมีจังหวะวัดได้หมุนเร็วอีกนิดนึงเร็วอีกนิดนึงหยุดหยุดอ่ะหมุนอีก อ่ะอย่างเงี้ย มาเลยวัดแน่นๆทีเดียวพอแล้ว แล้วจังหวะที่ปลากระพงมันออกอ่ะ นะมันออกปุ๊บอ่ะล้างไว้เฉยพอไม่ต้องล้าง2 3 2 3 2 3เงี้ยอย่างเงี้ยมันจะหลุดเพราะปลามันสะบัดด้วย เนี่ยทีหนึ่งตั้งไว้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 มาคราวนี้ปั๊มได้ปั๊ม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  เนี่ยล้างออกไปนู้นลองออกไปขวาเดินขวาเลยขวาเลยขวาเลย ล้าง มาวิดูเบ็ดหน่อย เบ็ดธรรมดาเบ็ดเดิมใช่ไหม หน้าเบ็ดเดิม นี่ดูสลิงยังพังเลยเบ็ดเดิม อ่ะเอาใหม่ เห็นว่าเมื่อกี้มันกินจังหวะไหน จังหวะหยุดจังหวะโรย นะเพราะปลามันไม่เคย ปลามันไม่เคยใช่ป่ะมันก็ <laughs> ไม่รู้แต่ไม่รู้ว่าจะแบบจะไล่ดีไม่ไล่ดีใช่ป่ะ มันปลามันเข้ามาดูแหละแต่จังหวะโรยเมื่อกี้ปุ๊บตุ้มเลยนั่นคือธรรมชาติของไอ้กระพงเนี่ยอ่ะสาวมาให้สายตึงอ่ะทีนี้ได้จังหวะแล้วหยุดสาวอีก เวลาอัดปลา ให้มันห่างตัวนิดนึงถ้าเกิด ล้างเข้าตัวเกินไปอ่ะมันจะไม่มีแรงนะมันขวางไป ใช้มือตรงนี้ช่วยก็ได้ถ้าเกิดมันหนักมากแต่ถ้าไปล้างเงี้ยเราหนีบกล้ามเนื้อตรงเนี้ยกับตรงเนี้ยมันหนีบใกล้กันเกินไปทำให้เราไม่มีแรง ตึงอีกนิดนึงตึงอีกนิดนึง ถ้าเกิดเนี่ยริมตลิ่งอ่ะมันตื้นใช่ ยับเปลี่ยนระดับคันอ่ะ เนี่ยสาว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 มาปุ๊บค่อยๆเนี่ยสาวสาวสาวดึงปลายคันขึ้นดึงปลายคันขึ้นให้เป็นอย่างเงี้ย นะ มันจะได้ระดับเดิมตลอด แต่ถ้ากดคันเรื่อยมันก็ชนตลิ่งปลาส่วนมากอ่ะมันเจอตลิ่งมันจะหันหัวกลับ <laughs> อันตรายมากถ้าปลาขึ้นมาเมื่อกี้ใช่เห็นไหมจังหวะปุ๊บ ทิ้งคันเลยตึ้งปุ๊บแค่นี้อยู่แล้ว ลองตีดูตีใหม่ ไม่ต้องบิดคันมากตีท้อนขึ้นไปลองใหม่ ถ่ายก็ ทำไมพี่
วางมาดินแดงวางมา
ผมไม่เคยเป็น
เซตเบรกยัง ไปดูเบรกให้
อ๋อแล้วไม่ค่อยออก ทำไม PE มันดูเล็กๆจังเลย ไม่อย่างเมื่อกี้ ระยะวัดอะ ช้าไป1 วินาทีแต่ว่าคือมันปลามันไปแล้วคือปลามันโฉบ วันนี้ปลามันโฉบอย่างเดียวเลยเพราะอากาศไม่ดีอะอากาศไม่ดีมันไม่กินเต็มๆไม่กินเต็มๆให้มันพุ่งไปก่อนพุ่งไปตึ้งตึ้งตึ้งแล้วใส่ค่อยใส่ทีเดียวเลย คันนี้มันใส่ได้แรงยะวัดออกข้างนู้นมันไม่ค่อยมีแรงหรือว่ามันเพราะเวลามันวัดอ่ะมันเข้าข้างตัวใช่ไหม แต่ถ้ามันอยู่ด้านนอกเงี้ยด้านนอกยะหวดได้เลยแต่คือ ก่อนจะหวดอ่ะต้องรู้ว่าให้ปลามันติดก่อน ใช่ป่ะคือให้ปลามันพุ่งไปแล้วก็หวดทั้งตัว
สวนมาเลย
สวนได้คันมันสวนได้อยู่แล้วแต่ว่าต้องให้แน่ใจว่ามันติดก่อนคือให้มันเซ็ตปลามัน set hook ตัวเองเรา set hook ย้ำมันนะลองดูไหม เฮ้ย ผมไม่มี big bait แต่ผมตีกับน้องก็ได้ยังไงวะ งั้น เราสามารถปลามันสนใจปุ๊บนะแต่ปลามันยังไม่เคย จังหวะที่โรยเนี่ย slow sink เป็นจังหวะที่ปลาฉวย ตอนนี้เราจับจังหวะนี้ได้เราก็จะตกปลาจังหวะนี้ต่อไป แต่ นั่นแหละครับนะฮะช้าๆใช่ไหม ช้าๆตั้งไว้ เอาคันออกห่างตัวนิดนึงไม่ต้องหนีบข้างตัวมากได้มีแรง ดีมาก เราสังเกตว่าปลามันกินอย่างเงี้ยแต่พอเดี๋ยวอากาศเริ่มเปลี่ยนแดดเริ่มออกเริ่มลมเริ่มหยุด ปลามันจะเปลี่ยนนี่เราก็ไล่ดูว่ามันจะกินเหมือนเดิมไหมนะครับ ระวังเข้ากระหันนะ ล้างเต็มที่เลยล้างโหนได้เลยล้างออกมาล้างโหนอีก พอยิ่งเป็นเหยื่อ big bait นะยะเหยื่อ big bait เงี้ยมันติดอย่างเมื่อกี้ใช่ป่ะถ้ายะตั้งคันสูงมากอ่ะมันหลุดง่าย เวลาปลามันกระโดดอ่ะกดคันลงนิดนึงเพื่อให้สายมันเฉียงลงกด ปลามันโดดขึ้นเรากดสายลงเพื่อให้เบ็ดอ่ะมันฝังลงไป ถ้าเมื่อกี้มันขึ้นมาโหนๆเมื่อกี้มันโดดมันอาจจะหลุดได้ยิ่ง big bait นะ อันเงี้ยพอแล้วเดินถอยหลังมาเลย ไซส์สวย Gilling slow sink นะครับ Gilling big bait slow sink ระยะสาวดูสายพี่นะเห็นมันตึงเงี้ย เนี่ยเห็นนะ มันตึงตลอดนะ เนี่ย ทำให้มันตึงตลอดอะ รอบเท่าไหร่รอบ 6 ครับ 6อ๋อ โอ้
มันยกเลยอ่ะ
นี่ก็อ่านน่ากลัว
ออกด้านข้างบ้างก็ได้
เนี่ยอย่างเงี้ยอย่ายกเห็นไหม <laughs> ปลามันขึ้น
ออกอะ
พอปลามันขึ้นเนี่ยมันอมอย่างงี้ใช่ป่ะ
ครับ
อมอย่างเงี้ย
สบาย
นะมันสะบัดขึ้นแล้วจังหวะที่ยะ ดึงคันสูงจังหวะใกล้อย่างเงี้ย
มันก็หลุด
คันจะเป็นสระอามันไม่หลุดอย่างเดียวส่วนมากถ้าปลามันสะบัดลงไปเป็นจังหวะที่คันมัน overact คันมันจะหักได้นะครับจังหวะที่ขึ้น ถือเป็น เนี่ยอยู่ใกล้อยู่แค่นี้แล้วว่าปลามันขึ้น ทิ้งคันลงข้างทิ้งคันลงข้าง1คันไม่หัก2ปลาไม่หลุด3เหยื่อไม่ดีดเข้าตัว ใช่ไหม ปลาขึ้นเงี้ยกระโดดปุ้งปุ้งปุ้งทิ้งคันเฉียงลงถ้ามันสะบัดเหยื่อจะออกไปด้านนู้นตามที่เราคันชี้ไป ฮะเวลาปลามาใกล้ๆปุ๊บ แทนที่เราจะงัดงัดงัดมันขึ้นเราเดินถอยหลังหรือเดินออกข้าง วาดออกข้างให้ปลาเข้าตลิ่ง มันจะได้ปลาด้วยนะแล้วปลาไม่หลุด คันอย่างเงี้ยเส้นมันดีคาร์บอนมันเยอะแต่ว่ามันไม่เหนียวแบบ คันไฟเบอร์นะ
มันต้องแลกกันมา
มันต้องแลกกันมาแต่ว่าที่พี่ตกมาพี่ก็ไม่เคยหักสักคัน <laughs> เพราะมันใช้ถูกไงเนี่ยปลาใหญ่มากๆแต่ว่าเราอัดอ่ะอย่าให้มันเป็น90องศาให้เป็นสระอานะโอเคเดี๋ยวลองอีกทีนึงทีนี้ ได้ปลามา พยายามใช้คันมากกว่าข้อม ยะคันขวางนี้ตลอดขวางนี้ตลอดแล้วมันจะเป็นหนักที่ไบเซป นะ ให้คันมันออกห่างหน่อยแล้วใช้มือตรงนี้ช่วยมือนี้ถ้าปลามันใหญ่นะ อย่าให้มันเป็นงี้ คืบหนึ่งเนี่ยเยอะไปแล้ว ให้เป็นงี้ ออกข้างเฉียงตรงยะสมมติจะอัด90องศา90องศามันเนี่ยมันเยอะไป70 45อัดอย่างนี้เราออกข้างบ้างถ้ามันแค่ตลิ่งก็ถอยออกลองอีกทีหนึ่ง ถือเรียบร้อยอันนี้คิดกิน ไอ้ Mohican ตัวเล็ก แต่กินจังหวะเคาะเหยื่อผิวน้ำ ซีแบส เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยปลากระชากเงี้ยจะหักใช่ ปลาอยู่ใกล้ เนี่ยอยู่ใกล้ฮะเนี่ยดูพี่กดคันลงนะกดคันลงเนี่ย นี่ดูงอขนาดเนี้ยนะ ไม่หักงอให้ถูกหลัก เนี่ย หน้าคันมาลากมันเข้ามาเลย เนี่ย มือนะอย่างเงี้ยไม่ต้องไปงัดงี้งัดงี้ไม่มีประโยชน์ งัดงี้คือตอนจังหวะที่ช้อนอย่างเดียวแต่ถ้าเล่นให้เขาเหนื่อยอ่ะ กดเข้ามา กดเข้ามา เนี่ยพลิกตามมัน คือ ใช้คันอย่างเดียวไม่ได้มือเนี่ยหมุนให้ตัวมันด้วยใช่จังหวะเมื่อกี้ปลามันม้วนตัวออกถ้าล้างไว้อย่างเดียวอ่ะ ไอ สายมันพาดเหงือกนะเห็นจังหวะเมื่อกี้คือเราต้องไปรู้ว่าตามหัวไป อย่างเงี้ยเหนื่อยดึงเข้ามาปุ๊บให้มัน กินแบบมันนอน ตัวนี้ครับที่ใช้ ลองเทคนิคจากเหยื่อ Mohican เหยื่อผิวน้ำ sea bass Mohawk ก็ลองมาให้เป็น slow sink ดูนะจังหวะที่มันทิ้งลง นะครับทิ้งลงยุกยุก ขึ้นมาแล้วจังหวะลงอ่ะปลามันฉวยวันนี้อากาศไม่ค่อยดีกินแอค slow slow หน่อยนะครับ Mohican ผิวน้ำแต่ก็มันเล่นเป็นเหยื่อจมได้เพราะมันเป็น <laughs> เหยื่อ float ที่ลอยเอ้ยที่จม เหยื่อ sea bass เนี่ยต้องใช้รอก speed เร็วมันจะวิ่งขวางน้ำมา ถ่ายมันเลย นี่สุดยอดเล่นเป็น slow sink ฮะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเหยื่อผิวน้ำแต่เล่นใต้น้ำ ยะครับยะได้ปลาเล็กอ่ะ อืม อืม มันอ้วนเติบ
ผมยะนะครับเป็นผู้ได้รับรางวัลจากงานใน ที่ผ่านมาของ งาน TFE นะครับ ทาง Geecrack ให้มาก็ นี่ก็รู้สึก เกินความคาดหวังนะครับ เพราะว่าไปงานก็ตอนแรกก็ กะว่าจะไปเอาคันเฉยๆไม่คิดว่าจะได้รางวัลแล้วก็ได้มาตกปลากับทีมงาน ของ Geecrack แล้วก็พี่ทัพนะครับ ก็ขอขอบคุณที่มี งานดีๆแบบนี้กิจกรรมดีๆแบบนี้ครับทำให้ผมได้ เจอกับประสบการณ์ดีๆ ได้รับรู้อะไรดีๆ เพิ่มอีกในเรื่องของการตกปลาเพิ่มอีก มากขึ้นครับ
ขนาดใหญ่ไม่สถานนะเคาะโดนไหมครับ เคาะและสถาน จะโดน ครับงัดออกมาทางนี้ครับงัดออกมาทางนี้งัดออกมาทางนี้ครับ กดคันต่ำงัดออกมานั่นแหละนั่นแหละเห็นไหมถูกต้องอย่างนั้นอ่ะงั้นปลาจะไม่หลุด ช่วงสั้นแล้วทีนี้ก็เดินถอยหลังมาได้หน่อยนึง นั่นแหละครับเห็นไหมถ้าอย่างนั้นเนี่ยปลามันขึ้นน้ำไม่ได้เพราะเรากดคันลงแต่ถ้ากดคันต่ำไประวังไปครับไปคัน ที่อมเต็มปาก เป็นปีมาแตงครับมาสแตงปัก แอคแรงๆ เป็นอีกคนทางหนึ่งครับ ลากธรรมดาไม่กินคันแข็งๆเด้งๆหน่อยนะครับ ก็จะออกแอคที่สวยงาม กระตุ้น ปลากระพงเด็ดมากตัวนี้จับคู่88 820 เคาะดึงๆเลย นี่ครับ BB Mustang มันจับนี้มันก็ กินเลย You wanna go?